สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ในเกม World of Warship อีกแล้วนะครับ วันนี้นิกกี้จะพาลงน้ำกันนะ หลังจากที่ ไม่ได้เล่นมา สักพักใหญ่ๆเลยนะ ก็ไปมัวเล่นรถถังอยู่นะ เพราะว่ามีคลิปต้องอัดเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีคน ส่งคลิปกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ก็ ดึกๆนะฮะ ก็เข้ามาเล่นสักนิดนึงนะ ไม่ได้เล่นมานานนะ ตอนนี้ผมมีเรือใหม่มาแล้วนะ คือเป็นเรือ tier 2 tier 3เลยนะ แต่วันนี้ที่ผมจะเอามาเล่นเนี่ยก็คือเป็นลำนี้เลยนะ เป็นเรือลาดตระเวนนะ tier 2ของเยอรมันนะ มีชื่อว่า Dresden เหมือนเดิมครับ คือ ไปเล่นกับบอท เกมแรกนะฮะ เกมแรกต้องไปเล่นกับบอทก่อนนะ เพราะว่าปกติก็อ่อนอยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้เล่นนานด้วยนะ ก็ลอง ต้องซ้อมมือก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเกมที่2ค่อยไปเล่นกับคนกันดูนะ ตั้งแต่ได้เรือลำนี้มานะ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย เรือลาดตระเวนมันก็มีอะไรที่แบบมันๆอ่ะ คือตอนแรกเนี่ย ผมเคยพูดไว้ตอน episode ที่2มั้งที่บอกว่า ผมยังไม่เคยเห็น ผมยังไม่เห็นความมันของเรือลาดตระเวนเลยนะ ว่ามันเล่นแล้วมันสนุกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาได้เล่นลำนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งเจ๋งอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันครับผม มาแล้วนะครับ ก็ยังไงดีอะ เกิดฝั่งขวาก็ไปทางขวาดีกว่า เดี๋ยวหน้าเต็มกำลังครับผม สำหรับเรือลำนี้นะ มีปืนใหญ่ทั้งหมด 12 กระบอกนะฮะ เยอะมากเลยนะ ปกติที่ผมเคยเล่นเนี่ยมันจะมีแค่แบบ เท่าไหร่อ่ะ 6 กระบอก 8 กระบอกก็ถือว่าเยอะแล้วนะ อันนี้เล่นมา 12 กระบอกเลยนะ แล้วโหลดไวมากอ่ะ มันตรงนี้นะ <laughs> ในเกมนี้ก็มีแต่เรือลาดตระเวนเนาะ ไม่มีเรือประจันบานไม่มี เรือพิฆาตก็ไม่มีนะ มีเชสเตอร์ มี Dresden ชิคุม่า เฮอร์เมริน ฮาชิเดส อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้เล่นนานนะ ภาพสวยเหมือนเดิมนะ ท้องทะเลสีคราม สีน้ำเงินเลยแหละวันนี้ ไปทางภูเขาดีกว่านะ เผื่อจะได้เจอแล้วก็ทำคะแนนเยอะๆหน่อย เอาเลือกเอาชัยก่อนนะ เกมแรก เจอแล้วนะ เดี๋ยวโชว์ศักยภาพของปืนใหญ่ลำนี้ให้ดูนะ ว่ามันอลังการขนาดไหนนะ นี่ 6กระบอกยิงเข้าไป โดน2ทีเอง <laughs> โดน2นัดเอง เนี่ยยิงยังไม่ทันจะหมด ยังไม่ทันลูกกระสุนยังไม่ทันจะถึงเลยนะ มันโหลดกันเสร็จแล้วอะ ผมก็ระดมยิงแบบใส่ไม่ยั้งเลยอะ ยิงมันมาก โดนไป11 14แล้วอะไฟไหม้แล้วไฟไหม้ปุ๊บผมเล่นลูกกระสุน AP แล้ว AP นี่ลูก AP นี่แรงกว่านะ คันนี้เป็นของลำนี้เป็นของฉันนะ ไฟเขาดับแล้วก็ยิง HE ต่อครับ โหดวันนี้เล่นโหด อ้าวมาไงเนี่ย โอ้โห โดนบ้างแล้วผม เล่นกับใครไม่เล่นซะแล้ว อย่านะครับผมโหดนะครับ ดูยิงใส่ไม่ยั้งเลย เฮ้ย แค่นี้จะไม่โดนกันเลยเหรอ โดนเต็มๆอย่างนี้นี่เมื่อไหร่จะตายเนี่ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย ลำนี้ต่อครับ บูกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ โอ้ปืนผมพังไว้อันหนึ่งแล้วนะ เอาลำนี้ดีกว่านี่ใกล้ตายอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยทางนี้ดิ มัว สองเข้าไปโอ้โหผมก็แบบแย่แล้วเนี่ย เพื่อนๆมาช่วยหน่อยดิเพื่อน ใครเจอระดมยิงขนาดนี้ก็ คงจะงงนะฮะ แม่งโหลดกระสุนโคตรไว นะใครจะอยู่ใครจะไป แลกสุดๆ เป็นยังไงคนเดียว3ยิงเข้าเป้าไป53โหดสุดๆ <laughs> อะไรอะชนะเหรอ เหลืออีกลำนึงไง ต้องเก็บให้หมดนะ วันนี้มาโหดนะมาโหด เทอร์โบได้ไหมเนี่ยไม่ทันใจเลย เล่นลูก AP ดีกว่านะ มันโหลดไม่ถึง4วิเลยอะโหลดไวมาก มันแอบอยู่ข้างหลังเนี่ย นี่แน่ เต็ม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  เย้ สุดยอดมากเกมนี้ เก่งกับบอทนะ <laughs> ยิงเข้าเป้าไป166นะทำลายไป3นะหมดสภาพไป2ไฟไหม้6เลยนะ แน่นอนอยู่แล้วนะอันดับ1เลยผมโอ้โหโคตรเท่อะ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยมั้งเนี่ย <laughs> เก่งกับบอทไปแล้วนะเดี๋ยวลอง มาเล่นกับคนดูบ้างนะ ว่าจะเป็นยังไง ก่อนเล่นกับคนเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันมีอะไรให้อัพบ้าง อัพอะไรได้บ้าง ผมอัพไปหมดแล้วนี่หว่า อัพไปหมดแล้ว ก็ไม่ต้องอัพแล้ว การรบแบบสุ่ม คราวนี้เราจะได้เจอ ยอดฝีมือของจริงนะฮะ เดี๋ยวจะมาดูว่า ไอ้ที่เทพๆเกมที่แล้วนี่เจอคนด้วยกันนี่จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรู้
Battle starts.
ก็ตัดมานี่เลยนะเมื่อกี้รอนานมากเลยนะ สงสัยคนไม่ค่อยจะเล่นกันแล้วนะ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะผมรอนานมากเลยเมื่อกี้ ก็เกมนี้มี เจอ tier 1กับ tier 2นะ ผมก็เป็น tier 2นะแล้วก็มี เรือพิฆาตนะของเขามีสองลำของผมข้างผมมีลำหนึ่งนะ ผมก็ยังไงดีอะ <laughs> ช้าๆก่อนนี้ก่อนเนอะ รอเพื่อนๆกันดีกว่า เรามันประเภท พวกมากลากไปนะ ไปไหนกูก็ตามมึงไปงั้นแหละ เกมนี้มาเก่งแบบเกมที่แล้วไม่ได้นะ เกมนี้เจอของจริงไม่ไหวนะ เกมที่แล้วเจอกับบอทมันก็อ่อนให้อย่างนั้นแหละนะ แต่ก็มีนะหลายครั้งนะที่ผมเล่นกับบอทแล้วโดนบอทยิงตายเนี่ยมีนะ บ่อยด้วยนะ อู้เจอแล้วนะ เจอแล้วหลบทางนี้ก่อนดีกว่านะหลบเข้า ให้ภูเขามันบังเลย นี่ทิศทางได้แล้วปั๊บ ปึ๊บ นี่ยิงเป็นหาฝนเลยนะ เขาจอดนิ่งๆอย่างนี้ผมก็ยิงสบายเลย ก็เริ่มถอยแล้วนะปืนพังไปด้วยนะ ใครบอกว่าผมเก่งกับบอทอย่างเดียวแน่ <laughs> ถอยก่อนนะถอยก่อน ถอยหลังเต็มกำลังโอ้โหโดนเยอะนะเนี่ย โดนบ้างไหมนะ กระดิ่งมานะใครมาขายไอติมวะ ในทะเลมีไอติมวอลขายด้วยเหรอ ตุ้ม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  เอาโห ไฟไหม้นะ โหแย่แล้วผม แย่แล้ว ไม่น่ารอดเลย <laughs> ถอยก็ไม่ทันแล้ว ยิงไว้ก่อน เรียบร้อย <laughs> บอกแล้วเก่งกับบอทอย่างเดียวนะผม เหมือนเดิมฮะ ไปดูเพื่อนเล่นเหมือนเดิม โอ้นี่ก็สดเหลือเกินอีลี่ tier หนึ่งนะเนี่ย วิ่งเข้าไปหาเขาเลยเนี่ย โอ้โห1-3จะรอดไหมล่ะ <laughs> จะเหลือเลยละครับ ยูมิกาเซะนะฮะเป็นเรือพิฆาต จากญี่ปุ่น เร็วดีเนาะ เรือพิฆาตไอ้พวกเรือพิฆาตนี่มัน วิ่งเร็วอยู่แล้วเนาะ โอ้โห ทางผมเหลือ4ลำนะทางเขาเพิ่งจะตายไป2ลำเอง ปล่อยไปไหนวะ ตรงนั้นมีเรือ นานๆก็เข้ามาเล่นเกมนี้ทีหนึ่งนะก็ มาดูภาพนะภาพมันสวยดีนะ สีสวยด้วย ตอร์ปิโดวิ่งไปแล้ว ว่าวไป4ลูกนะอีก4ลูกกำลังวิ่งเข้าไปนะ โอ้โหแมทริกนี่หว่า หลบกระสุนได้หมดเลย โอ้ยโดน โอ้โหโดนลุม ทั้งทางขวาทั้งข้างหน้ามีหมดนะ ปล่อยควันด้วย โอ้ทางนี้นิ่งเลยนะ ทำอะไรเนี่ยทำนี้ โอ้ไฟไหม้ เรียบร้อย ก็ แพ้ไม่เป็นท่าไปนะ วิได้ตังมาตั้ง 23,000 เนี่ย แล้วเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้ได้เท่าไหร่วะ ชัยชนะ อันนี้ปะ โอ้ 30,000ใช่ เกมแรก 30,000 เกมนี้มันให้ตังค์เยอะดีเนาะ มันน่าจะเอาตังค์ไปซื้อรถถังได้เนี่ย ผมขาดตังค์ในเกมรถถังอยู่เยอะเลยเนี่ย อยากจะซื้ออีกหลายคันเลยไม่มีตังค์เนี่ย ก็ Dresden นะวันนี้เอามาให้ดูกันนะว่า เมื่อมี Dresden แล้วความมันนี้บังเกิดเลยนะยิงมันมาก ยิงแบบหูดับตับไหม้เลยนะ โหลดยังไม่ทัน ยิงยังไม่ทันจะถึงเขาเลยนะโหลดเสร็จอีกแล้วยิงชุดที่2แล้วอ่ะ ก็เป็นเรือที่เล่นสนุกอีกลำหนึ่งนะก็เอามาให้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็สั้นๆง่ายๆแค่นี้นะ มานานๆมาเล่นทีนะดูภาพสวยๆเนาะ แล้วก็ ดูคลิปต่อไปเนาะว่าผมจะเอาอะไรมาลงนะอาจจะเป็นรถถังหรืออะไรก็ว่ากันต่อไปนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามกันนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วพบกับนิกกี้ใหม่อีกทีคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ